เขาบอกว่าเงินทองมันของนอกกายครับ หาเมื่อไหร่ก็หาได้ สำหรับผมผมว่ามันไม่ใช่นะ เพราะกว่าจะหาได้แต่ละบาทมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ เพราะผมใช้กำลังแลกเงิน กำลังที่เรามีมันก็มีวันถดถอย มันไม่ได้แข็งแรงขึ้นทุกวันนะ ไม่หาไม่เก็บตอนนี้ อายุมากขึ้นเรื่อยๆกำลังที่เคยสู้มันก็เหลือน้อยแล้วครับ เราไม่มีเงินบำเหน็จบำนาญเอาไว้กินตอนแก่นะครับ เรามีแค่หากินไปวันๆตามภาษาคนจนๆเก็บบ้างใช้บ้างทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักหายเหนื่อยก็สู้ ถึงชีวิตจะไม่เลิศหรู แต่ก็สู้หากินเพื่อวันข้างหน้าแหละครับ